รับรู้พลังงานเชิงลบหรือรับรู้พลังงานเชิงบวก หากเรารับรู้สภาวะอารมณ์ที่ไม่ดีหรือพลังงานเชิงลบ เราสามารถปลดปล่อยพลังงานด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หลับตา และก้มหน้าลง แล้วเป่าลมออกอย่างช้าช้า เมื่อเรารับรู้สภาวะอารมณ์ที่ดีหรือพลังงานเชิงบวก เราสามารถสะสมพลังงานด้วยการหายใจเข้าลึกๆ หลับตาและเงยหน้าขึ้น แล้วพูดหรือกระซิบว่า
Yes.